สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์จากช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ รายการที่จะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ ผี วิญญาณ ความลับที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ และเรื่องราวที่คุณไม่อยากฟังคนเดียว วันนี้เรามีเรื่องพิเศษมานำเสนอครับ เป็นนิยายผีไทยที่จัดว่าน่ากลัวอย่างมีศิลปะ เพราะมันไม่ใช่แค่ผีโผล่มาให้ตกใจแล้วจบ แต่เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นด้วยโครงสร้างวนซ้ำหรือ circular structure ที่ทำให้ตอนจบของเรื่องกลับไปจุดเริ่มต้นได้อย่างเนียนและหลอนสุดๆ เราทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในโรงอาหารร้างของโรงเรียนชนบทแห่งหนึ่ง ที่หลายคนลืมไปแล้วว่าเคยมีอยู่จริง เรื่องนี้มีชื่อว่า ปิดตายโรงอาหารเก่าครับ
แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วอะพัด ปิดตายโรงอาหารเก่า เหมือนพอพูดชื่อปุ๊บ ฉันนึกถึงถาดหลุมกับแกงบูดๆลอยขึ้นมาเลย กลิ่นข้าวที่ไม่เคยเก็บทิ้ง กลิ่นสาบเหงื่อของนักเรียน แล้วอะไรบางอย่างที่เหมือนยังเหลืออยู่ในนั้น
ใช่เลยเมย์แล้วสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดีมากคือมันพาเรากลับไปสู่บรรยากาศในโรงเรียนชนบทไทยยุคเก่าจริง ๆ ด้วยรายละเอียดเล็กๆ อย่างโต๊ะไม้เก่า ถาดหลุมอลูมิเนียมคำว่าเวรโรงอาหารที่ใครเคยเป็นก็ต้องเข้าใจถึงความเหนื่อย แต่ในเรื่องนี้เวรนั้นไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่มันคือคำสาป
เหมือนคนเขียนจงใจเล่นกับคำว่าเวรเนี่ยนะ แบบจากเวรเวียนกลายเป็นเวรกรรม แล้วตัวละครอย่างแอนกับเบสเนี่ย ฉันชอบมากเลยนะ เพราะเขาเป็นนักเรียนม หก ที่ดูธรรมดา ธรรมดา ไม่ใช่นางเอกสายลุยผี แต่กลับต้องเผชิญหน้ากับความลึกลับที่คนอื่นในโรงเรียนเหมือนจะลืมมันไปแล้วด้วย
ถูกต้องแอนกับเบสเนี่ยคือภาพแทนของเราเลย คนธรรมดาที่บังเอิญได้รับเวรเวรโรงอาหาร แล้วดันไปเปิดประตูแห่งความลับเข้าโดยไม่ตั้งใจ ทั้งคู่เริ่มจากความรู้สึกว่าโรงอาหารร้างมันดูไม่น่าไว้ใจ จนเจอถาดหลุมที่มีเลือดจริง ๆ ติดอยู่ แล้วจากนั้นเรื่องก็เริ่มหลุดจากความปกติทันที
แล้วพอครูภาคภูมิโผล่มาฉันแบบโอ้โห ครูภาคภูมิไม่ใช่ตัวร้าย แต่เขาก็ไม่ใช่พระเอกเหมือนกันอะเป็นครูที่กลับมาโรงเรียนที่เคยเรียน แล้วค่อยๆค้นพบว่าตัวเองเคยหายใจจากโลกนี้ผ่านโรงอาหารนี่แหละ
มันเหมือนกับว่าโรงอาหารนั้นไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นเหมือนกับความทรงจำที่ถูกฝังไว้ เป็นเวทมนต์ดำๆที่ซ่อนการหายตัวของนักเรียน แล้วทำให้ใครที่เข้าไปต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนี้ ทั้งกิน ทั้งนั่ง ทั้งทำเวรไปเรื่อยๆ
แล้วพอเรื่องเดินไปถึงห้องข้างหลัง ฉันรู้สึกเหมือนดูหนังผีที่มีพล็อตลึกอะแบบไม่ได้โผล่ตุ้งแช่ แต่หลอกคนอ่านจากจิตใจ มันคือห้องใต้ดินลับที่เด็กๆในอดีตถูกลงโทษ ถูกบังคับให้กินอาหารแปลกๆ แล้วถ้าไม่กินก็จะไม่ได้ออกไปอีกเลย
จุดพีคตรงนั้นคือการที่โต๊ะยาวเต็มไปด้วยนักเรียนผีที่นั่งนิ่งไม่มีใครพูด แต่หันมาชวนว่านั่งด้วยกันไหม โอ้โห แค่นั้นก็หลอนสุดแล้ว ยิ่งพอแอนกับเบสพยายามหนี แล้วเจอว่าโรงเรียนกลายเป็นเขาวังกตที่เดินไปทางไหนก็กลับมาที่เดิม
ฉันชอบไอเดียวนซ้ำมาก พัดรู้ไหมว่าตอนที่ เก้า เนี่ย คือจุดที่เราเริ่มเข้าใจว่ามันคือระบบอัตโนมัติอะไรบางอย่าง ที่สร้างขึ้นในมิติวิญญาณ ทุกคนที่เคยเป็นเวรจะต้องอยู่ในนั้นไปเรื่อยๆ ไม่มีวันพ้น แม้กระทั่งมีนักเรียนใหม่เข้ามา ระบบก็เพิ่มชื่อเข้าไปอัตโนมัติ แล้วจานข้าวก็พร้อมเสิร์ฟทันที
แล้วตอนจบสุดท้ายมันคือการรีเซ็ตอีกครั้ง ทุกอย่างกลับมาวันแรก มีถาดข้าวร้อนๆอยู่บนโต๊ะ มีครูภาคภูมิที่ไม่แน่ใจว่าเป็นครูหรือผี และมีเด็กใหม่เดินเข้ามานั่งเก้าอี้ตัวสุดท้าย เรื่องจบโดยไม่มีคำว่าจบ มันคือคำสาปที่หมุนไปเรื่อยๆ
ใช่ แล้วแค่คิดว่าในโลกความจริง อาจจะมีโรงอาหารแบบนี้อยู่จริง ๆ ก็ขนลุกแล้วนะ เพราะมันไม่ต้องมีผีโผล่เลย แค่การติดอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีใครออกไปได้ ทุกอย่างวนซ้ำซ้ำซ้ำ นี่มันคือฝันร้าย
แล้วการเล่าเรื่องก็มีจังหวะของมันนะ ค่อยๆ บิ้ว ค่อยๆ หลอก ค่อยๆ ทำให้เราหวาดระแวงกับสิ่งรอบตัว ซึ่งถ้าคุณเป็นสายฟังพอดแคสต์ตอนดึก เรื่องนี้เหมาะมาก เพราะฟังไปด้วยจินตนาการไปด้วย มันหลอนแบบไม่ต้องใช้ภาพเลย
จริง แล้วที่ชอบอีกอย่างคือ เขาไม่ได้แค่เล่าให้กลัวเฉยๆ แต่มันมีประเด็นบางอย่างซ่อนอยู่ เช่น การไม่ฟังเสียงเตือน ความเงียบของผู้ใหญ่ในโรงเรียน ความทรงจำที่ถูกลืม และการปล่อยให้คนรุ่นใหม่เจอกรรมเก่าซ้ำๆแบบไม่รู้ตัวด้วยอะ
ใช่ครับ แล้วทุกครั้งที่ตัวละครทำเหมือนจะหลุดออกมาได้ เรื่องก็โยนพวกเขากลับเข้าไปในลูปอีก เหมือนกับชีวิตบางคนที่พยายามเปลี่ยน แต่ก็ยังเจอเรื่องเดิมๆวนอยู่ดี
เป็นเรื่องที่คนฟังอาจจะได้ทั้งความกลัวและข้อคิดกลับไปพร้อมกันเลยอะพัด นานๆทีจะเจอเรื่องผีที่คิดเผื่อเราขนาดนี้
สำหรับใครที่ชอบเรื่องผีแนวลึก หลอนแบบค่อยๆ กัดกินใจ ไม่เน้นตุ้งแช่แต่สะเทือนอารมณ์ และหลอนติดหัวไปหลายวัน เราแนะนำให้ฟังปิดตายโรงอาหารเก่าเต็มๆเลยครับ เพราะทุกตอนถูกเขียนแบบมีชั้นเชิง และมีรายละเอียดที่ต้องตีความอีกเพียบ
ใช่ค่ะ แล้วใครที่สนใจอยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆ เรามีลิงก์นิยายเสียงอยู่ใต้คลิปนะคะ กดเข้าไปฟังเลย ไม่แนะนำให้ฟังคนเดียวตอนกลางคืนนะคะ ฮ่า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 
แล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องผีดีๆ ที่เราจะมาเล่าให้ฟังอีก
เรื่องผีมีอยู่ทุกที่ แต่อย่าลืมว่า ถ้ายังไม่ได้กินให้หมด เธอจะได้ไม่ออกไป พบกันใหม่ตอนหน้าในเสียงกระซิบของวิญญาณ